เอาละครับ เราจะมาเล่นกัน เลดแบบสนูนะครับ ว่าเป็นยังไง
Who needs healing?
Radiant structures are fortified.
อืม Point Booster ต้องออกไอเทมสโนไปก่อนนะครับ เพื่อนเรายังไง
Not time yet.
ทำไร
I don't believe this.
สวยละ
Receive. Not yet.
โอ้ย
So fast.
เราไม่ตายหรอกนะ
Shadows keep you. To the wave. I go where I'm needed.
อุ้ย
Take me.
โอ้ อาร์มเลสใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับ อืม นายจะมาพร่ำอะไรแถวนี้ เรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่า